ฟังเสียงกรี๊ดตอนน้องเดินพรมแดงอ่ะทุกคน ข้างๆอ่ะ เอฟ ซี เราทั้งนั้นเลยนะ เอฟ ซี นุกปายเราทั้งนั้นเลย เอฟ ซี น้องนุกทั้งนั้นเลย คือแบบโอ้สุดยอดมาก น่ารักมาก ทับหน้าของพวกเราแล้ว แล้วใดๆจะมีเอ่อ จะมีการรวมพลอะไรอีกนะ จะมีการรวมพลกลุ่ม เดี๋ยวรอดูน้องออกมา แล้วจะมีชงมีช่อด้วยที่โนเนทกัน ที่สุดอะ เอฟ ซี เรามัน number one อยู่แล้ว เอฟ ซี นุกปายด้อมนุกปายนี่มันที่สุดอะขอให้น้องได้รับรางวัลอะไรสักอย่างเหอะ ขอให้น้องได้ทำอะไรเหอะ พวกเราพร้อมอยู่แล้วทับหน้าของพวกเรา แล้วก็หน้าจอของพวกเรารอส่งกำลังใจอะมันที่หนึ่งอะนี่แค่น้องเดินพรมแดงเนอะทุกคน ถ้าได้รางวัลอะไรอีกเยอะแยะมากมายเนอะไม่อยากพูดถึง น้องเรามันสุดยอดอะไม่อยากเชื่อ ที่สุด น้องเรามันดัง ว้าว นี่ ยอและ ยอและ ไม่รู้ล่ะ ลูกฉันน้องฉันต้องแบบ number one น่ะ ยอไว้ก่อน ใครจะหมั่นไส้ก็ไม่รู้ล่ะ เออ หล่อมากพ่อหนวดสองหนวดของเรา น้องออฟเตดด้วยน้องก็ได้รางวัล น้องออฟเตดน่าจะเป็นเพลง ของน้องนุกอ่ะนักร้องลูกทุ่งยอดเยี่ยม หล่อหล่อมากพ่อหนวด
มีหนุ่มออฟสเตทฟัสด้วย มาคู่กันเลยนะครับ ทั้งหนุ่มนุกธนดลแล้วก็หนุ่มออฟสเตทฟัสนะครับ อาเสียงกรี๊ดให้ทั้งคู่หน่อยแล้ว ใช่ครับมาคู่กันเลยทั้งหนุ่มนุกแล้วก็หนุ่มออฟ
นะคะสเตฟัสนะคะ
อ่านะครับเดี๋ยวก็ ปีนี้ทั้งคู่ก็มีโชว์นะ
ค่ะ
มีโชว์รางวัลด้วยเหมือนกันนะ
เมื่อกี้เสียงแฟนคลับว่าสู้มาก เยอะมากๆเลยนะคะ
โอเคครับผมตอนนี้เดี๋ยว โอ้ตอนนี้แฟนคลับ
โอ้ถามเลยค่ะ
โอ้โหนะครับเดี๋ยวให้เก็บภาพสักครู่หนึ่ง เอาละครับขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งกับหนุ่มคนนี้เลยครับนุกธนดลและออฟสเตทฟัสครับขอเสียงหน่อยแล้ว ต้อนรับเข้าสู่ดาราอินไซต์อวอร์ดครั้งที่เจ็ดรางวัลครั้งที่เจ็ดด้วยนะครับ ร่วมกันเลยทีเดียวนะครับ และตอนนี้ช่างภาพก็ตามมาแล้วนะครับตามมาติดๆกันเลย
แฟนคลับบอกว่า
ขอหน่อยขอหน่อย
รอตั้งแต่รอตั้งแต่เช้านะคะ
ขอหน่อย
รออยู่น่ารักมากๆนะคะ
และตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่ด้วย
ค่ะ
นะครับไม่ทราบว่ากับที่ ไม่ใช่นะครับ กับนุกธนดลและออฟสเตทฟั สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ทราบไหมเนี่ยแฟนคลับมารอกันตั้งแต่
มาตั้งแต่เช้าเลยนะ
มารอเช้าเลยค่ะตั้งแต่ยังไม่เจ็ดโมง
หกโมงครึ่งผมมาทำไมเร็วจังพี่
กลัวไม่มีที่นั่ง
บางคนมาตื่นตั้งแต่ตีสี่มาเลยก็มี นี่ถามความรู้สึกทั้งคู่ทั้งหนุ่มนุ๊กและอ๊อฟก่อนเลย รู้สึกยังไงกับรางวัลนาฏราชอวอร์ดครั้งที่เจ็ดเนี่ยนะรางวัลนาฏราชครั้งที่เจ็ดเนี่ยครับ
จริงๆดีใจทุกครั้งครับที่ได้รับรางวัลจาก จากผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านแล้วก็รวมถึงพลังรักจาก เอฟ ซี นะครับครั้งนี้ก็เป็น ครั้งนี้ก็เป็นพลังที่ มหาศาลมากๆสำหรับใจผมนะนะครับก็ต้องขอบคุณ สำหรับรางวัลนี้มากๆเลยครับ ที่เป็นพลังให้กับผมได้สู้ต่อไป
ถามฝั่งออฟบ้างครับ
ครับนี่ก็ครั้งแรกเลยนะครับ ที่รับรางวัลแล้วก็มาเดินเท่ๆอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ขอบคุณแฟนคลับเนวพี่ปายแฟนคลับออฟด้วยนะครับสำหรับรางวัลนี้ก็ ภูมิใจเป็นเกียรติแก่วงตระกูลนะครับ
ปลื้มนะคะ
ใช่ปลื้ม
เพราะว่าที่เมื่อกี้เราได้มีการสัมภาษณ์นะคะแฟนคลับ
สัมภาษณ์แฟนคลับอืม
สิ่งที่แฟนคลับพูดเนี่ยพี่ฟังแล้วปลื้มใจแทนน้องนุ๊กกับน้องออฟมากๆเลยนะคะ
โอเคครับ ครับผมอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกันหน่อยเพราะว่ามีอีกหลายคนรออยู่ใช่ใช่ใช่ถ่ายรูปกันหน่อย
เดี๋ยวไม่ไรแล้วคะ ค่ะขอบคุณค่ะขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ
ขอบคุณนะครับแสดงความยินดีด้วยนะครั บ อ่ะต่อกันเลยเห็นมีแวบๆหนุ่มตามฝันจากบ้านไกลไผ่พงศกรเรียนเชิญเลยดีกว่าครับ ส่วนตอนนี้แฟนคลับนุ๊กธนดลก็เตรียมกรี๊ดกริ้วอย่างเต็มที่เลยอ่ะ ในระหว่างที่เอากันอยู่เชิญพี่ไผ่พงศกรครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ อ่ะ ถามความรู้สึกก่อนเลยพี่ไผ่กับนาฏราชครั้งที่เจ็ดรู้สึกไงบ้างครับที่ได้รับรางวัลตรงนี้
ดีใจนะครับ เป็นที่สุด